สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Z4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็ทุกคนครับวันนี้เราจะมาป้ายยากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ดันแดงนะครับผมมาโทษทีเมื่อกี้เสียงดังไปนิดนึงนะฮะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของดันแดงกันนะครับตอนนี้ตัวของทางเกมนะครับได้มีตัวของกิจกรรมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมเกี่ยวกับโหมดของดันแดงเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าให้ดูก่อนนะครับ นี่ สักครู่สักครู่นะครับหนุ่มๆ อ่ะมาแล้วนะครับผมมาก็ตอนนี้นะครับผมมีตัวของตั๋วเขาเรียกว่าเป็นตั๋วดันแดงเนาะซึ่ง <coughs> ผมเรียกตั๋วดันแดงนี่ว่าเป็นตั๋วที่แบบวิเศษอีกตั๋วหนึ่งเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันราคาแพงมากนะครับมีคนรับอยู่ที่ประมาณ500,000 ถึง 1M เลยครับแพงมากนะครับผมทีเนี้ยตรงตั๋วของดันแดงเนี่ยเราใช้ในการแลกอะไรยังไงบ้างนะครับตั๋วของดันแดงนะครับเราเอามาแลกของแบบชุดวันเด็กเลยนะครับส่วนมากคนจะนิยมกันมากๆก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงนะครับผมส่วน หมวกกับประดับเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่นะครับผมทีเนี้ยตัวของเสื้อกับกางเกงเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างทำไมคนถึงสนใจขนาดนั้น ตัวของเสื้อกางเกงอ่ะ mana เยอะมากทุกคนมี HIP 150ครับ special 150ครับ cri rate 6.5 อันนี้คือเยอะกว่าของแบบทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็ mana เนี่ยเยอะมากนะ mana 1,000แบบเยอะจริงๆนะครับผมเสื้อกางเกงเนี่ยสุลต่านหลายท่านเนี่ยน่าจะได้แบบน่าจะสนใจกันเยอะนะครับผมส่วนตัวของประดับกับตัวของไอ้ขวดนมเนี่ยไม่ค่อยได้รับความน่าสนใจเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะครับผมทีนี้ในกรณีที่เราใส่ครบนะครับ2ส่วนเนี่ยมันจะบวก all hip เนี่ยหรือ all ATK เนี่ย50 หน่วยซึ่งถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะมากนะผมแล้วก็ถ้าใส่ครบ4ใส่ครบ4ส่วนเนี่ยจะได้ cri rate 5แล้วก็ mana อีก1,000ซึ่งถามว่าบวกดีไหมผมว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผม ทีนี้ตัวของเนี่ยมันเอาไปแลกตรงไหนยังไงบ้างพี่วันนะครับของนี้นะครับผมจะเอามาแลกกับตัวของ NPC หน้าหล่อนะครับทุกคนนะ NPC หน้าหล่อตรงนี้ นะครับ <coughs> ทีนี้ตัวของบัตรแดงเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวซ่ามากทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของบัตรแดงเองอ่ะคือ <laughs> ผมมีเยอะมาก <laughs> ผมมีเยอะมากผมดึงมาเยอะนะครับผมตัวของ ตั๋วนะครับผม เวลาที่เราลงดันแดงนะครับมันจะ drop เป็นตัวของตั๋วเขียวผมเรียกว่าตั๋วเขียวเนาะตั๋วเขียวนะครับผมมันจะใช้ในเรื่องของการแลกตรงนี้นะครับเห็นปะเนี่ยซึ่งส่วนมากคนจะนิยมใช้5ตั๋วนะครับในการแลกแล้วก็ใช้เงินอีก 20M ในการแลกเนาะนี่เป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งมันใช้เงิน M เยอะมากนะครับ 20M เลยนะครับตั๋วเนี่ยหาไม่ยากนะครับตั๋วหาไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะเห็นเขาพูดกันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองลงดูกันซิว่าเราจะใช้ตั๋วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วที่สำคัญคือเราจะลงกี่รอบถึงจะได้ตั๋วนะครับด้านแรกเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะครับผม ก็ใส่ฉายาที่สัตว์เลี้ยงที่แนะนำก็เป็นฉายาสัตว์เลี้ยงไก่เลยนั่นเองนะครับส่วนฉายาก็จะเป็นฉายาอะไรก็ได้นะครับที่มีการบวก HIP นะครับผมแต่ผมแนะนำเป็น Shadow นะครับเพราะว่า Shadow เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเพราะว่าตัวของ Shadow เองนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะเว้ยอันนี้ไม่เกี่ยวว่าผมมี Shadow ไม่ใช่ Shadow นะแต่แนะนำจริงๆตัวของ Shadow เนี่ยมันได้ทั้ง HIP แล้วก็ Special ด้วยเนาะแต่ Special อะเราไม่ต้องสนใจในเรื่องของดันแดงสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือเห็นไหมตัวของ Shadow มันจะมีในเรื่องของ cri rate ที่มาบวก10นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของการ build stat ของเราเนี่ยมันจะง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับผมสำหรับใครที่โดนดันแดงเป็นอาชีพนะ ของผมก็จะประมาณนี้ครับ status ประมาณนี้เลยถ้าลด cri rate ออกมาเนี่ยผมจะได้ cri damage เกือบเกือบ180เกือบเกือบ180ได้เลยทุกคนแม่งว่าข้างมากแล้วผมประมาณนี้แล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปลงดันกันดีกว่าว่าดันแดง drop ง่ายยากง่ายแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมไปทุกคน let's go let's go อันนี้เป็นวิธีการหาตังค์อีกวิธีหนึ่งนะครับผมหาเงินได้ไวมากนะผม ผมแนะนำเป็นเซตไรเดอร์นะอันนี้ยังคงเชียร์เซตไรเดอร์อยู่นะครับจริงๆเป็นลิงลงดันแดงก็ได้นะใครที่แบบลงดันแดงช่ำๆก็ แต่ว่าเด็ดเลยนะครับผมแต่ผมเชียร์เป็นไรเดอร์นะครับไรเดอร์มัน cooldown น้อยครับแล้วมันไวมาก ประมาณนี้ครับทีนี้หลายคนก็คงถามว่าเอ้ยแล้วขอบทองเนี่ยพี่ต้องทำยังไงกับขอบทองจริงๆตอนนี้ขอบทองคุณสามารถโยนยูกิได้เลยครับเพราะว่าตัวของ บัตรเขียวมันมีราคาสูงมากครับซึ่งเราหาบัตรเขียวเนี่ยเราแทบจะได้กำไรเท่าทัดเทียมกับดันอื่นๆแล้วอะบัตรเขียวตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะลงหรือมันจะขึ้นยังไงบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ตัวของบัตรเขียวเองอะราคาแบบ แพงมากอะเป็นองค์เป็น M อะมีคนตั้งขาย M หนึ่งออกด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าสุลต่านน่าจะเปลี่ยนของ2ชิ้นเนี้ยเยอะนะครับเพราะว่ามันได้ทั้ง mana ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก mana เนี่ยเพิ่มขึ้นถ้าใส่เสื้อกับกางเกงอะ mana เพิ่มขึ้นมา1,000เลยนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าใส่ครบ2ชิ้นเนี่ยได้ออีก50นะครับผมโหยแบบ บ้าคลั่งอะบ้าคลั่งขั้นสุดนะครับผมประมาณนี้คุณจะได้เห็น mana แบบบ้าๆแล้วก็ตัวของ ฮิปแบบบ้าๆนะอีเสาแบบบ้าคลั่ง <laughs> ประมาณนั้นละเองนะครับผมเสื้อกางเกงเป็นอะไรที่ดีมากๆนั่นเองครับแต่ราคาแพงมากนะผมว่าราคา standard แบบแย่ๆน่าจะปรับประมาณตัวละ800 700-800ได้เลยนะครับผมแพงแพงอยู่นะครับ การมาดูกันซิว่าถ้าเราลงทั้งวันเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างบัตรดันเนี่ยผมดึงมาตอนแบบถูกๆนะ <laughs> ดึงมาเก็บไว้นะผมเห็นราคามันถูกก็เลยแบบเฮ้ยดึงมาเก็บไว้ดีกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าลงตัวของแบบพวก ดันซับดันอะไรเนี่ยเปอร์เซ็นต์ drop มันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาลงดูกันว่าลงไปกี่รอบเราถึงจะได้บัตรนะครับถ้าลงรอบแรกได้บัตรก็เฟี้ยวฟ้าวเลย <laughs> ไรเดอร์นี่มันลงเร็วจริงนะทุกคนนะไรเดอร์ลงไวมากนะ โอเค โอเค เรียบร้อยครับจบ แต่ผมแปลงร่างเป็น NPC ตัวนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ <laughs> น่ารักดีก็เลยแปลงร่างเป็นนะครับทีนี้อาชีพที่แนะนำก็นินจาซูโม่ได้นะครับซิสเตมาก็ได้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบซูโม่ผมอ่ะเป็น main ซูโม่อยู่แล้วนะครับผม <laughs> ค่อนข้างแบบ love ซูโม่เลยนะฮะ นี่มา มับก็ให้ มับ3 ที <laughs> เฮ้ย drop แล้วอ่ะทุกคนบัตร drop ไม่ยากนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาละเรียบร้อยครับกราฟขาขึ้นของบัตรดันแดงมาแล้วครับตอนนี้เห็นแพทริกรับอันละ500,000นะครับไม่แน่ใจว่าราคามันจะเป็นยังไงบ้างนะผมต้องไปดูกันนะครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาของตัว เสื้อกางเกงจะราคาเท่าไหร่นะครับผมแต่รู้สึกว่ามันไม่มีทางที่จะต่ำกว่า500แน่ๆนะครับทุกคนนะประมาณนั้นละกันนะครับโอเคครับผมสำหรับตัวของคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับก็มาลงดันแดงให้ดูนะครับแล้วก็มาแนะนำในเรื่องของของด้วยนะฮะ ส่วนฉายาชาโดมีขายนะครับผม <laughs> ขายฉายาชาโดเฉยเลยน้อง มาวะอันนี้ก็ใช้บั๊กนะปาทาไล่เงาไปนะครับผมแต่ตัวไก่ผมแม่งถึกทุกตัวเลยดิ <laughs> ว่าแล้วผมก็เลยใส่ลิงมานะผม มาแล้วจู้ ปาทาไล่เงา ขี้มันบ้าคลั่งมากไปดิ ลงดีหลังโนหนึ่ง ลงดีหลังโนหนึ่งสอง สาม สี่เฮ้ย ทุกคน เอาละแล้วมันคงมันลงแล้วมันง่ายไปปะวะ เป็นไงลงดีหลังโนหนึ่งบอกแล้ว easy easy อีใจเลยนะผมเรียบร้อย อีคืออีไตนะผมลงไวมากนะผมประมาณนั้นละกันเนาะ บัตรดันแดงถ้าราคานอกผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะประมาณนั้นละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย